อ่ะตาเอ๋สวัสดีจ้า วันนี้มีอะไรอัปเดตมาให้ดูเด้อสวนครัวบ้านของตาเด้อมาดูสิคะว่ามันจะเหลืออะไรมั่งที่สวนครัวไปดูกันจ้าทางโน้น ดูเอาค่ะทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวนครัวของตานี่ โล่งหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเด้อไม่มีอะไรแล้วไปดูกันจ้าอะไรมันอยู่ใน ขวดน้ำเปล่านั่นเหรอ มันคือต้นพริกด้วยจ้าทุกคนมันคือต้นพริกนี่ตาจะตัดมันนะคะตัดมันให้เหลือขนาดนี้แล้วก็เอาขวดน้ำเปล่านะคะที่เราดื่มหมดแล้วเอามาครอบไว้เอามาครอบไว้กันหนาวให้เขาจ้าเวลาหนาวมันมาหิมะตกเนาะ แล้วก็นั่นตรงนั้นน่ะก็คือ เอ่อนี่ต้นมะเขือเด้อ ต้นกระเทียมก็ยังมีเด้อจ้าต้นกระเทียมไม่ตายนะคะทุกคน ใครก็เช่นเดียวกันค่ะตะไคร้ดูเอานี่ เอาขวดพลาสติกครอบไว้ขวดน้ำเปล่าเด้อกันหนาวให้เขาค่ะเวลาหิมะตกนะคะ โล่งไปเลยเนาะจ้าสวนครัวโล่งหมดแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมปลูกเอ่อกระเทียมหอมกระเทียมนะคะ พริกขี้หนูสวนข่อยบ่ตายเด้อจ้าพี่น้องดูเอาโอ้โหอึดหนาวทนหนาวมากๆเลยจ้าดู ฮู้ เอาเลยจ้า ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนมีความสุขมีความเจริญเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Subscribe ให้สาวตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ